AEC เป็นการพัฒนาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีประเทศผู้ก่อตั้งเริ่มแรก 5 ประเทศ คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และประเทศไทย ต่อมาบรูไนก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิก ตามด้วยเวียดนาม ลาว และพม่า สุดท้ายกัมพูชาก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 10 ทำให้ปัจจุบันอาเซียนเป็นกลุ่มเศรษฐกิจภูมิภาคขนาดใหญ่ มีประชากรรวมกันเกือบ 500 ล้านคน
โดยพวกเราจะยกประเทศสิงคโปร์มาเป็นหัวข้อในการนำเสนอ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่นเป็นอันดับสองของโลก และเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในภูมิภาค ปัจจุบันมีจำนวนประชากรประมาณ 5.45 ล้านคน ระบอบการปกครองระบอบของสิงคโปร์คือ ระบอบประชาธิปไตย ที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ประธานาธิบดีคนปัจจุบันคือนายตรัสมัน จัดมุกรตินัม สิงคโปร์แยกตัวออกมาจากมาเลเซียเมื่อปี พ.ศ. 2508 เนื่องจากความขัดแย้งในเรื่องการแบ่งปันอำนาจ การแทรกแซงกิจกรรมภายในรัฐบาลของประเทศมาเลเซีย รวมถึงความแตกต่างด้านเชื้อชาติและวัฒนธรรม สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางการเมืองมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก เพราะนับตั้งแต่ก่อตั้งประเทศมา มีรัฐบาลที่มาจากพรรคเดียวและเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากค่ะ
ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็กๆ ที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหมือนประเทศอื่น แต่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดี เพราะสิงคโปร์มีการพัฒนาเศรษฐกิจด้านการค้า เศรษฐกิจของสิงคโปร์มุ่งเน้นไปที่การผลิตสินค้าคุณภาพสูง รวมถึงสารกึ่งตัวนำของอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรกล อุปกรณ์การขนส่ง และอะไหล่สำหรับเรือ โดยรวมแล้ว อนาคตอุตสาหกรรมโลจิสติกส์แห่งสิงคโปร์ได้วางแผนลงทุนไว้จนถึงปีพุทธศักราช 2578 และไกลกว่านั้น แต่เนื่องจากขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ รัฐบาลจึงจำเป็นต้องลงทุนในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสนับสนุนความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เรื่องนี้ย่อมเป็นประโยชน์ต่อทั้งภูมิภาค
นอกจากนี้นะคะ ประเทศสิงคโปร์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ก็คืออ่าวมารีนาแลนด์มาร์คของประเทศสิงคโปร์ตั้งอยู่ที่อ่าวมารีนาที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ที่ถูกเลือกเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆเมื่อมาเที่ยวประเทศสิงคโปร์ไฮไลท์ของอ่าวมารีนาต้องไม่พ้นรูปปั้นสิงโตพ่นน้ำหรือเมอร์ไลออนที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์ มีมุมสวยๆให้เลือกถ่ายรูปมากมาย คนที่นี่เชื่อกันว่าถ้าเราทำท่าเปิดกระเป๋าแล้วให้น้ำพุที่ออกจากปากรูปปั้นสิงโตทะเล ตกลงในกระเป๋าของเราจะทำให้มีโชค มีลาภเฮงๆรวยๆแน่นอนค่ะ
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวตัดสินใจที่จะมาเที่ยวประเทศสิงคโปร์ ซึ่งอาหารที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปสิงคโปร์คือข้าวมันไก่ อาหารประจำชาติสิงคโปร์เมนูดังกล่าว ข้าวมันไก่สิงคโปร์นั้นมีดีที่น้ำจิ้มและความชุ่มฉ่ำของไก่ โดยไก่สับแต่ละจานมักจะมีน้ำสต๊อกเข้มข้นราดมาเพิ่มเพื่อความกลมกล่อม ส่วนข้าวมันนั้นก็นุ่มชุ่มลิ้น ซึ่งเสริมรสชาติไก่ได้อย่างดีเยี่ยม